ปรากฏว่า วันนี้ลุงอ้วนมาพิสูจน์ดูโหสุดยอดครับ มันสี่เดือนนะฮะเอากล้องมาใกล้ๆเลย ดูนะฮะ มันสี่เดือนมาคุยหัวดูโอ้โหดูหัวสิครับ เป็นไงครับมือกล้อง
ใหญ่ยาว
คุณไก่หนึ่งไก่หนึ่งแปดแปดเป็นไงครับไก่หัวดูหัวนะฮะนี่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 ยังไม่หมดนะฮะคุยยังไม่หมดคุยไม่ไหวและมีอีกชั้นหนึ่งนะฮะ
ใหญ่ ใหญ่ยาว
มันสี่เดือนได้หัวขนาดนี้
ผมมาใช้ใบหยกและกิ่งทองตัวนี้ และกระทานสปีดตัวนี้ครับเพิ่งเป็นสารแพร่กระจายให้ พืชได้รับ อาหารเสริมจากที่เราไม่เคยรู้เลย นะครับจากที่ผมใช้มาก็ดูได้นะครับว่าแปลงนี้ มันตรงนี้ปลูกที่หลังประมาณสักแล้วต้นเล็กมากเลยแล้วพอใช้เสร็จปุ๊บต้นมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้พวกเห็นตกใจว่าเอ๊ะมันมันไปโตเร็วจริง นะครับ แล้วก็ดูเอานะครับว่าเป็นยังไงแล้วมาเปรียบเทียบกับแปลงตรงข้ามนะครับไม่รู้ใบเขาหลุดจะหมดแล้ว
ทิ้งแล้ว
ใบเขาจะหลุดหมดแล้วดูถ่ายเนี่ยผมชี้ดูแล้ว
แล้วแล้วใบไม่
ใบมันสมบูรณ์จะหลุดหมดแล้วแต่ดูฝั่งนี้สิครับ
ใบเหลือง
มันก็ต้นเตี้ยเล็กก็จริงแต่ดูดิ
ใบเขียวสมบูรณ์มาก
นั่นนะครับ ฉีดไม่ไหวต้องเอาโดรนมาฉีด
ครับโอเค
มันหงิก ที่ว่าเป็นไวรัสไวรัส คือหายไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เยี่ยมมาก
หาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมกล้าพูดอ่ะหายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ผมนึกว่าเป็นเฉพาะตำบลหนองปลาไหล
และที่สำคัญ
ไปที่อื่นก็เป็นเอ๊ะผม
ที่สำคัญก็คือลงหัวได้ด้วย
ลงนี่ลงหัวนะครับเนี่ยไม่ใช่ไม่ลงหัวเนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้
เนี่ยดินแตกอย่างนี้ก็ลงหัวนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นเล็กๆนะครับเนี่ยเนี่ย
เมื่อกี้พิสูจน์แล้ว
ครับผม
หัวดีมาก
นะครับก็ถึงบอกว่า
โอเคสรุป
สรุปว่าวันนี้
ผลิตภัณฑ์นี้ตอบโจทย์
ผลิตภัณฑ์นี้คือใช้ได้ตอบโจทย์เลยว่าวันนี้ ถ้าเราใช้ตัวนี้ผมกล้าพูดว่าเกษตรกรเรา ใครที่เป็นหนี้เป็นสินนะ
อืม
เตรียมตัวรวยอย่างเดียว เคยใช้ หลายๆอย่างมาวันนี้มาเจอใบหยก กับกิ่งทองและก็พันสปีด ซึ่งผมเห็นแล้วว่า สิ่งที่ได้มาคือเป็นสิ่งที่เราจับต้องได้และวันนี้นะครับ ผมกล้าท้าเลยว่า มันผมสามเดือนกว่าผมใช้แล้วผมพอใจมากเลยครับผม นี่ ลงหัวได้เลยครับ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวผม
ครับพี่น้องเกษตรกรครับลุงอ้วนเกษตรสุขใจนะครับ วันนี้มาตรวจมาพิสูจน์ ประสิทธิภาพ ของ ใบหยกกิ่งทองใบหยกและไทม์สปีดนะครับสามตัวนี้ครับเขาเรียกว่าสามสหายจริงๆมีสี่สหายนะครับเอาสามสหายนี้ก่อน ใบหยกกิ่งทองไทม์สปีดนะครับมาพิสูจน์กับแปลงมันสำปะหลังแปลงนี้ครับแปลงนี้มันอายุสี่เดือนนะฮะ มันอายุสี่เดือนเป็นมันของประธานหุย อยู่ที่ตำบลหนองปลาไหลอำเภอ หนองปลือจังหวัดกาญจนบุรีพี่น้องเกษตรกรครับ มีเฮแล้วครับ
ใหญ่ยาวมาครบ
ใหญ่ยาว เห็นผลทันเห็นผลเห็นผลเลยเห็นผลชัดเจนเลยนี่สุดยอดมากครับ กิ่งทองใบหยกบวกไทม์สปีดที่มีประสิทธิภาพในการนำพานะครับ แพร่กระจายได้เร็วดูดซึมเร็วกินเร็ว มันสำปะหลังกินเร็วปรุงเร็วและที่สำคัญครับใบหยกของเราสุดยอดตรงไหนครับ ปรับดินปรับแก้ความเป็นกรดเป็นด่างของดินทำให้ดินโปร่งร่วนซุยและมีธาตุอาหารสมบูรณ์นะครับ มันสำปะหลังจึงดูดนำมาใช้มาเลี้ยงและก็สร้างหัวสร้างแป้งสร้างน้ำหนักได้ดีมากขณะนี้สี่เดือนลองคิดสิครับอีกเท่าไหร่ครับแปดเดือน จะขุด มันแปลงนี้จะได้น้ำหนักเท่าไหร่ขนาดนี้แน่ๆแล้วแน่ๆแน่ๆถ้าขุดขายขนาดนี้วันนี้ไม่ต่ำกว่าสามตัน นะครับจากประสบการณ์ที่อ้วนเดินงานเกษตรมาโอเคนะครับมันแปลงนี้สุดยอดจาก อะไรนะครับ กิ่งทองใบหยกครับ